สายกินสายชมนิยมบ้านบ้านก๋วยเตี๋ยวราคาอนุบาลแถมอร่อยอีกต่างหากครับ เชิญทางนี้ครับ สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยว สามสิบ บาทในกระบี่ก็หากินกันได้นะครับ ร้านบ้านๆในป่าละเมาะ ครับ คลิปนี้ก็พากินพาเลาะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยแต่ราคาอนุบาลรสชาติหมาเลยนะครับ สามสิบ บาทเท่านั้นครับเจ้าของร้านคือบังลิฟไซโปะร้านนี้ตั้งอยู่หมู่บ้านไซโปะซอยบ้านออกนะครับตำบลเหนือคลองอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ก็ห่างจากตลาดเหนือคลองประมาณ สี่ กิโลเมตรครับและห่างจากสนามบินนานาชาติกระบี่ประมาณ หก กิโลเมตรเข้าทางโรงเรียนบ้านไซโปะครับ อ๋อครับ ลืมบอกไปว่าร้านนี้คนแนะนำคือครูเบียร์เป็นมาสเตอร์สอนเทควันโดนะครับอยู่ในตลาดเหนือคลอง ตามมาเลยครับ
นะพี่น้องครับเชิญมาแลดูร้านของผมนะครับ มาแลดูมุมด้วยช่วยนะครับเชิญนั่งกันตามสบายที่นั่งก็มีไม่ที่ที่นั่งผมกำลังต่อเติมอยู่ขนาดนี้ใช้ได้ไหม
ว่าจะมากิน มาชิมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไม่ได้มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวราคาถูกนะครับแต่มีส้มตำยำต่างๆอาหารตามสั่งด้วยครับ
ผมบังลิบครับช่วยมาอุดหนุนนะครับร้านบังลิบร้านเจ้าวีนี่ครับข้ามาซอยบ้านออกไม่ไกลนะครับ ก็ช่วยอุดหนุนนะครับขอบคุณครับ